อันนี้เป็นเหรียญพระอธิการเปิ่นนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเปิ่น ปี 0809 นะครับ ออกวัดโคกเขมานะครับ รุ่นแรก นี่ครับรูปทรงเสมาครับสภาพ ผ่านการใช้งาน นะครับผมแต่ว่า ยังพอเห็นร่องรอยนะครับ ในการ พิจารณาแท้เกนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ครับใบหน้านะครับ ความคมชัดของใบเสมานะครับนี่ ตัวเหรียญตัวเนื้อทองแดงนี้ค่อนข้างเก่าถึงยุคเลยครับนี่ความคม นี่ครับพระอธิการเปิ่น ด้านหลังก็เป็นยัน เหรียญนี้เป็นพระเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับนี่รอยปิ้นนี่ ค่อนข้างใหญ่ดูจะทำให้ดูยากนิดนึงนะครับนี่เหรียญนี้ นี่นะครับพระอธิการเปิ่นนะครับ ตัวตัดนะครับ นี่ครับด้านข้าง มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับตัวตัด เพราะพระนี่ผ่านเรียกว่าพระศึกนะครับผ่านการใช้งานมา แต่มันมีจุดสำคัญที่ ให้เราพิจารณาแท้เกได้ครับนี่ครับร่องรอยของตัวตัดด้านบน อีกฝั่งหนึ่งครับมีลายจากท้ายเหรียญ จุดตัวตัดนะครับเป็นแท่งๆนะครับตรงนี้ ตัวตัดฉีกนะครับ จุดตัดที่สำคัญสำหรับ เหรียญนี้บล็อกนี้นะครับ บล็อกกากครับนี่มันจะมีแท่งตรงนี้นะครับนี่ ครับเป็นแท่งๆอยู่ นี่ครับ เป็นแท่งๆอยู่ครับ ถ่ายยาก นี่ครับ เป็นเส้นๆปูดๆอยู่นี่ จุดตัดที่สำคัญครับจุดนี้ นี่นะครับผม <coughs> จุดนี้สำคัญนะครับนี่ ถึงแม้สึกก็ยังมองเห็นอยู่ นะครับแท่งตรงนี้ สวยๆก็หลายตังค์ครับหลายพันบาท นี่ครับจุดตัดนี่ครับสำคัญนะครับนี่จุดนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ออกวัดโคกเขม่านะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาก็ไม่สูงด้วย เหรียญเก่าด้วยนะครับ สำหรับเหรียญพระอธิการเปิ่นนะครับวัดโคกเขม่านะครับผม